แอฟตอบรอบที่100สัมพันธ์นนกุลทิมแม่พูดได้ดีมากปรบมือรัวๆล่าสุดแอฟทักษอรได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านช่อง YouTube ของแพรวแมกกาซีนแพรวทอล์ก EP 56 ตอบทุกเรื่องกับแอฟทักษอรกับคำถามที่ว่ามีคนลุ้นให้คู่จิ้นแอฟนนกุลเป็นคู่กันจริงๆแอฟตอบว่าถ้ารู้สึกดีรู้สึกลุ้นอยากให้ลุ้นกันไปยาวๆเพราะละครยังไม่ on air ไม่แน่ใจว่าจะ on ตอนไหนเพราะเขาจะ on พร้อมจีนเป็นซีรีส์รีเมคของจีนเพราะเป็นเรื่องที่เคยประสบความสำเร็จมากๆของจีนก็เลยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แอฟตื่นเต้นมากและคาดหวังพูดถึงเรื่องราวที่เคยเป็นประเด็นได้ไหม คือการตอบคำถามแต่ละคำถามที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่ไม่ใช่ตัวเราและลูกแอฟพยายามที่จะระมัดระวัง เพราะคนที่อยู่ในแวดวงข่าวจริงๆก็มีมากกว่าชื่อเหล่านี้คือคนที่แอฟรักและหวังดีต่อเขาแอฟไม่อยากให้มีผลกระทบใดกับเขาแต่ทุกอย่างมาจากพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีบอกได้ไหมว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์กับคุณทิมพิธาเป็นอย่างไร เรารู้จักกันมานานแล้วเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้วตอนนี้เขาก็เป็นบุคคลที่น่าจับตามองแอฟก็ไม่อยากให้มีอะไรไปกระทบเขาเหมือนกันเวลาเสพข่าวสมมุติว่าโดนแรงๆแอฟไม่ได้รู้สึกแบบเสียใจจังเลยแต่เรารู้สึกแบบแอฟจะไม่ทำอะไรที่เป็นการเห็นแก่ตัวหรือทำให้ใครต้องเดือดร้อนอย่าทุกข์ไปเลยอย่าไม่สบายใจเพราะแอฟไม่ได้ทำอะไร